นับเป็นเวลาหลายสิบปีที่ทุกหยาดน้ำตาและความเดือดร้อนของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกดำเนินคดีและมีฐานะยากจนไม่อาจเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้รับการช่วยเหลือคลี่คลายจากสำนักงานคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของสภาทนายความซึ่งเป็นองค์กรผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายที่สำคัญของกระบวนการยุติธรรมของไทยที่มีความโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกคน วิชาชีพทนายความนั้นเริ่มต้นมีการใช้คำว่าทนายความตามหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาโดยบัญญัติไว้ในกฎหมายพระอัยการลักษณะตรลการเมื่อปีพุทธศักราช 1899 นับเป็นจุดเริ่มต้นความเป็นมาของวิชาชีพทนายความในประเทศไทย พุทธศักราช 2457 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ทรงก่อตั้งเนติบัณฑิตยสภาขึ้นพร้อมกับได้ตราพระราชบัญญัติทนายความฉบับแรกขึ้นใช้คือพระราชบัญญัติทนายความพุทธศักราช 2457 พร้อมกับพระราชบัญญัติเนติบัณฑิตยสภาพุทธศักราช 2457 พุทธศักราช 2461 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงก่อตั้งเมืองจำลองประชาธิปไตยชื่อว่าดุสิตธานีและทรงใช้พระนามแฝงท่านรามณกรุงเทพทรงประกอบอาชีพทนายความทรงโปรดให้ใช้พระที่นั่งอุดมวนาภรณ์เป็นสำนักงานทนายความท่านรามณกรุงเทพเพื่อให้ทวยนาครทั้งหลายได้มาปรึกษาความพระองค์ทรงเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงหลักการของวิชาชีพทนายความและที่สำคัญอย่างยิ่งคือได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ทนายความเยี่ยงสามัญชนทั่วไปจึงเป็นที่มาของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นทนายความท่านรามณกรุงเทพคือองค์พระราชบิดาแห่งวิชาชีพทนายความอย่างแท้จริง พุทธศักราช 2500 ความเจริญก้าวหน้าของวิชาชีพทนายความทำให้จำนวนทนายความเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับแต่การแสดงบทบาทการเคลื่อนไหวและการรวมพลังของบรรดาทนายความยังไม่มีรูปแบบที่เป็นเอกภาพและการรวมกลุ่มของทนายความยังขาดความสามัคคีเนื่องจากขาดองค์กรหรือสถาบันในการทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมทนายความอาวุโสในขณะนั้นนายมารุตบุญนาคนายสมนึกเอี่ยมปรีชาและนายชมพูอัฐจินดาจึงได้ริเริ่มก่อตั้งจดทะเบียนสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยขึ้นในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 เพื่อเป็นศูนย์กลางของทนายความทั่วประเทศในการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายและจัดสวัสดิการให้กับทนายความที่เป็นสมาชิกดังนั้นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ของทุกปีจึงถือเป็นประเพณีตลอดมากว่าครึ่งศตวรรษว่าเป็นวันทนายความของผู้ประกอบวิชาชีพทนายความจนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช 2508 ได้มีการตราพระราชบัญญัติทนายความพุทธศักราช 2508 ขึ้น ซึ่งมีการโอนอำนาจการออกใบอนุญาตว่าความจากอธิบดีผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์มาให้เนติบัณฑิตยสภาเป็นทั้งผู้ออกใบอนุญาตผู้ควบคุมระเบียบและมัญญาตทนายความซึ่งในขณะนั้นมีสำนักอบรมศึกษากฎหมายขึ้นในเนติบัณฑิตยสภาแล้ว อีกทั้งการควบคุมทนายความในระยะแรกๆมุ่งดำเนินการตามแบบเนติบัณฑิตยสภาอังกฤษจึงกำหนดให้ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยต้องผ่านการสอบเป็นเนติบัณฑิตที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาเสียก่อนจึงจะขอจดทะเบียนเป็นทนายความชั้นหนึ่งมีสิทธิ์ว่าความได้ทั่วราชอาณาจักรไทยส่วนผู้ที่เรียนจบปริญญาตรีทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยเป็นได้เพียงทนายความชั้นสองเท่านั้นมีสิทธิ์ว่าความได้ในเขต5จังหวัดตามที่ขอไว้และทั้ง5จังหวัดนั้นต้องมีเขตศาลติดต่อกันซึ่งจะระบุไว้ในใบอนุญาตข้อกำหนดดังกล่าวของเนติบัณฑิตยสภาเป็นการปิดกั้นเสรีภาพของการประกอบวิชาชีพของนิติศาสตร์บัณฑิตจึงมีการขับเคลื่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งการเป็นทนายความว่าความนั้นควรมีใบอนุญาตเท่ากันทั้งเนติบัณฑิตและนิติศาสตร์บัณฑิตและต้องใช้เวลาในการสร้างความชอบธรรมไปถึง5ปีเศษจึงได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติทนายความในปีพุทธศักราช 2514 กำหนดให้ผู้ที่จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตเป็นทนายความชั้นหนึ่งมีสิทธิว่าความได้ทั่วราชอาณาจักรจากกระแสการยกระดับทนายความให้เหลือชั้นเดียวทำให้มีแนวความคิดว่าควรมีสถาบันวิชาชีพทนายความขึ้นเพื่อทำหน้าที่ควบคุมผู้ประกอบวิชาชีพทนายความโดยตรงและไม่ต้องขึ้นกับเนติบัณฑิตยสภาโดยปีพุทธศักราช 2517 นายมารุตบุญนาคนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยและเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้นได้เสนอร่างพระราชบัญญัติทนายความเพื่อก่อตั้งสภาทนายความเข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่สภานี้ได้สิ้นสภาพลงก่อนร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวจึงตกไปด้วยต่อมาปีพุทธศักราช 2518 นายมงคลสุคนธขจร นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติทนายความเพื่อก่อตั้งสภาทนายความต่อสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งในครั้งนี้สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติรับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้วแต่รัฐบาลสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาเสียก่อนร่างพระราชบัญญัตินี้จึงตกไปอีกครั้งจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2522 จึงได้มีการยกร่างพระราชบัญญัติทนายความขึ้นใหม่ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2523 และได้นำเสนอต่อในชวนหลีกภัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นพิจารณาเพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและร่างพระราชบัญญัติทนายความรอผ่านการพิจารณาของรัฐสภาจนถึงปีพุทธศักราช 2528 ได้มีการอนุมัติพระราชบัญญัติทนายความพุทธศักราช 2528 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2528 และสภาทนายความจึงได้ก่อตั้งขึ้นนับแต่นั้นเป็นต้นมา
เรามีประชุมนักกฎหมายทั่วประเทศ ที่ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนั้นก็เชิญนายกรัฐมนตรีเจ้าพระถนอม ประธานสถิกาอาจารย์ประกอบ ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติประชุม เรามี ข้อยุติทั้งหมด 20 ข้อ ข้อที่สำคัญที่สุด มีว่า เราจะ ตั้ง สถาบัน ของทนายความเพื่อปกครองตนเอง ให้เป็นอิสระ เหมือนอย่างในนานาอารยประเทศ
นอกจากนี้ด้วยภารกิจและเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายทำให้ปัจจุบันประชาชนที่มาติดต่อขอความช่วยเหลือทางกฎหมายมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เป็นความพยายามมาตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี หลังการก่อตั้งสภาทนายความ คือการมีที่ทำการสภาทนายความเป็นของตัวเองโดยในปัจจุบันสำนักงานของสภาทนายความเป็นอาคารเช่าชั่วคราวจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยคับแคบไม่สามารถขยับขยายต่อไปได้ผู้บริหารหลายยุคหลายสมัยจึงได้พยายามจัดหาที่ดินเพื่อสร้างที่ทำการมาโดยตลอดจนเมื่อปีพุทธศักราช 2549 คณะกรรมการบริหารสภาทนายความโดยนายเดชอุดมไกรฤทธิ์เป็นนายกสภาทนายความได้ขอมติจากที่ประชุมใหญ่วิสามัญเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2549 เพื่อจัดซื้อที่ดินจำนวน 7 ไร่เศษบนถนนพหลโยธินเขตบางเขนกรุงเทพมหานครมูลค่า 130 ล้านบาทสร้างที่ทำการใหม่โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการสภาทนายความเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับองค์กรสภาทนายความอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 เป็นต้นมา และในปีพุทธศักราช 2556 สภาทนายความได้มีการเริ่มทำสัญญาก่อสร้างอาคารที่ทำการสภาทนายความโดยนายเดชอุดมไกรฤทธิ์นายกสภาทนายความเป็นผู้ลงนามแบบก่อสร้างอาคาร
ทนายความผู้มีเกียรติทุกท่านอยู่ขณะนี้นี่คือบ้านใหม่หลังใหม่ที่จะเป็นที่ปลูกฝังความเป็นทนายความมืออาชีพเข้าสู่มาตรฐานสากลเช่นในนานาอารยประเทศ ผมเชื่อว่า ท่านทนายความอาวุโสและเพื่อนทนายความที่รักทุกท่าน มีความภูมิใจร่วมกัน ที่พวกเราได้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลาย จนบรรลุถึงความสำเร็จของวิชาชีพทนายความ ในชั้นหนึ่ง ในวันนี้ ขอความรักความสามัคคีจง เป็นผลส่งให้วิชาชีพนี้ สามารถที่จะก้าวหน้าเข้าไปอย่างมั่นคงเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนได้ตลอดไป
และในวันนี้สภาทนายความได้มีที่ทำการเป็นของตนเองอย่างสง่างาม พร้อมต้อนรับผู้ประกอบวิชาชีพทนายความทุกท่านอย่างสมเกียรติเพื่อยกระดับศักดิ์ศรีวิชาชีพให้ทัดเทียมวิชาชีพอื่นๆในกระบวนการยุติธรรมภายใต้อุดมการณ์ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณในการผดุงความยุติธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนทางกฎหมายในยุคที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเช่นทุกวันนี้สภาทนายความเป็นองค์กรที่ยึดหลักนิติธรรมและควบคุมจริยธรรมมรรยาททนายความสร้างความสามัคคีเพื่อร่วมกันเสริมสร้างความเป็นธรรมให้แก่สังคมอย่างยั่งยืนและพัฒนาองค์ความรู้ของวิชาชีพทนายความให้ก้าวหน้าไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด